กราบสวัสดี ทุกท่าน ที่ติดตามช่อง Mind with Journey ธรรมนำเที่ยว วันนี้ ขออนุญาตหยิบยก เรื่องราวของหลวงปู่มหาศิลา เกี่ยวกับความเป็นมา ก่อนที่จะมาเป็น ธรรมอุทยาน และการเป็นสุดยอดพระเกจิ ที่มีผู้คนเลื่อมใส กันทั้งประเทศ อยู่ในขณะนี้ เรียกได้ว่า พระอาจารย์สายวิทยาคม ที่ดังที่สุด ก็คือหลวงปู่มหาศิลานั่นเอง เหรียญวัตถุมงคล หรือการได้ฟัง โอวาทธรรม คือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เป็นพระเกจิอาจารย์ ที่มากด้วยบุญญาณบารมีของภาคอีสาน การเดินทางไปกราบสักการะ และฟังธรรมจากท่าน ลูกศิษย์ลูกหาท่านใด ที่สะดวก ก็อยากให้มาสักครั้ง เพราะถือได้ว่า นี่คือการกราบพระที่แท้จริง ไม่เพียงแค่ลูกศิษย์ลูกหาเพียงเท่านั้น พระอาจารย์สุริยัน แห่งวัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม ท่านยังให้ความเคารพ เลื่อมใส ต่อองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หรือที่ชาวบ้านเรียกท่านว่าหลวงปู่ศิลา ปัจจุบัน หลวงปู่มหาศิลา ท่านจำวัดอยู่ที่ ธรรมอุทยาน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ติดถนนสี่เลน เส้นจังหวัดกาฬสินธุ์มุกดาหาร ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องราวปาฏิหาริย์ ญาณอย่างรู้ ทั้งที่เกิดขึ้นกับตัว และรับฟังจากผู้อื่น นั้นก็มีมากมายหลายเรื่อง เกินจะนับ แต่กว่าที่หลวงปู่มหาศิลา จะมาถึงจุดนี้ หลวงปู่ท่าน ก็เคยโดนชาวบ้าน ขับไล่ และปรามาสต่างๆนานา ว่าท่านไม่ดี และร้ายแรงจนถึงขั้น ที่กล่าวหาว่าท่านเป็นปอบ ความที่ท่านเป็นผู้ที่คงความสมถะ อยู่รักษาศีลได้ แม้กระทั่งขุดหลุมเพื่อจำพรรษา ท่านก็เคยปฏิบัติมาแล้ว แต่บารมีก็ส่งให้ท่านเป็นตัวแทนของเทวดา เพื่อโปรดสัตว์ และช่วยเหลือมนุษย์เฉกเช่นปัจจุบัน วันนี้จะมาเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ญาณอย่างรู้ของหลวงปู่มหาศิลาเกี่ยวกับวาจาศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะมีธรรมอุทยานและวัดพระธาตุหมื่นหิน มาให้ทุกท่านได้รับฟังกันครับ ครั้งหนึ่ง หลวงปู่มหาศิลาได้ลั่นวาจากับลูกศิษย์พลางพูดไปหัวเราะไปว่าหมู่เจ้าคอยเบิ่งเด้อ ปีหน้าปีฮื้อ ลูกพญานาคหลานเทวดาสิมาหาข่อยเป็นหมื่นเป็นแสน เมื่อได้ยินแบบนั้น ลูกศิษย์ก็ได้ถามต่อว่าหมู่เจ้าพากันมาหลายขนาดนั้นเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังน้อครับหลวงปู่ หลวงปู่จึงได้ตอบว่า เทวดาใหญ่เทวดาสูงสุด เพิ่นมานิมนต์ให้ข่อยลงมาโปรดคน เพิ่นบอกข่อยว่าเพิ่นจิซอยให้ข่อยเป็นที่ฮู้จัก ให้คนมาซอยสร้าง ซอยต่อศาสนา ให้มั่นคงสืบต่อไป นั่นคือวาจาที่หลวงปู่ได้ลั่นกับลูกศิษย์เอาไว้ ก่อนที่จะมีธรรมอุทยาน และวัดพระธาตุหมื่นหิน สิ่งที่หลวงปู่มหาศิลาได้ลั่นวาจาเอาไว้ คงไม่เกินความจริง เพราะการได้เห็นและสัมผัสด้วยสองตา และใช้ใจสัมผัสถึงบารมีก็พอจะทราบ การที่ลูกศิษย์ลูกหาจากทุกสารทิศนับหมื่นนับแสน มาหาท่าน มันตรงตามวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านออกรับแขกต้อนรับลูกศิษย์ให้โอวาทธรรมคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนาด้วยตัวท่านเอง มีเพียงแค่วันจันทร์เท่านั้นที่ท่านจะหยุดพักเพื่อรักษาธาตุขันธ์ของท่าน การที่ลูกศิษย์ลูกหามาจากทั่วสารทิศนั้น ก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าเหน็ดเหนื่อยสำหรับหลวงปู่มหาศิลาในวัย เจ็ดสิบแปด ปี จึงมีลูกศิษย์ได้ถามท่านว่า หลวงปู่บ่เมื่อยบ่ครับ เมื่อได้ยินแบบนั้น หลวงปู่จึงได้ตอบลูกศิษย์ว่า ข่อยมีเทวดาคอยมาดูแล มากันหลาย จากทั้งสี่ทิศ แต่มาดุที่สุด คือทิศอุดร เพิ่นจะทรงเทวดา มาดูแลรักษา โตข่อยทุกมือ จากที่ได้ยินข้อมูลนี้ เท่ากับว่า หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท คือตัวแทนของเทวดา ที่คอยโปรดสัตว์โปรดมนุษย์ ทุกคำสอน ทุกโอวาท ล้วนแต่สะเทือนเข้าถึงหัวใจ ของผู้ที่รับฟัง ยังไม่นับรวมโครงการ หลายต่อหลายโครงการ ที่หลวงปู่มหาศิลา ได้เมตตาสร้างไว้เพื่อเป็นประโยชน์แก่สาธุชนรุ่นหลัง ทั้งด้านศาสนา ด้านการศึกษา ด้านการแพทย์ ยอดบริจาค นับรวมได้เกินกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท ลูกศิษย์ลูกหา ที่นำปัจจัยมาถวาย ท่านก็จะนำมาบริจาคเพื่อเป็นประโยชน์ต่อ โดยที่หลวงปู่มหาศิลา ไม่ได้เก็บสะสม ไว้ใช้ส่วนตัว ท่านยังคงความสมถะ อย่างเสมอต้นเสมอปลาย และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เพิ่งจะมีการฉลองกุฏิไม้สักหลังใหม่ และนี่คือกุฏิหลังแรก ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ที่ลูกศิษย์ลูกหาตั้งใจถวายในวัยเจ็ดสิบแปดปี และรวมครองเพศสมณะมากกว่าหกสิบสองพรรษา ลองมาฟังเรื่องเล่า เกี่ยวกับพญานาค ที่หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท เคยทักดาราชายท่านหนึ่งเอาไว้ว่า มีความเกี่ยวพัน กับพญานาค หลวงปู่มหาศิลา ท่านได้ทักว่า ในอดีตชาติ ดาราชายท่านนี้ เคยเป็นพญานาคขอม เป็นลูกของพระนางสุคันธา ซึ่งเป็นพี่น้อง กับพระนางโสมา อยู่ในเครือญาติ ของพระเจ้าวรมันที่เจ็ด ตามตำนานของกัมพูชา สืบต่อกันมา เรื่องพระทอง กับนางนาค ในเรื่อง เล่าว่า นางนาคคือลูกของนาคราช อาศัยอยู่ในเมืองบาดาล ส่วนพระทอง คือเจ้าชายรูปงามผู้เลอโฉม วันหนึ่ง นางนาค แปลงกายเป็นมนุษย์ ขึ้นมาเล่นน้ำ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่พระทองเดินทางผ่านมาพอดี เมื่อพระทองเห็น จึงเกิดความรัก และได้อภิเษกสมรส กันในเวลาต่อมา และพญานาคราชซึ่งเป็นบิดาของนางนาค จึงได้สร้างเมืองใหม่ขึ้น และให้ชื่อว่า กัมพูชา ดังนั้น พระทอง ตามตำนานแล้ว คือกษัตริย์องค์แรกของเมืองกัมพูชานั่นเอง นี่คือเรื่องราวแห่งความรัก ระหว่างพญานาค กับมนุษย์ สายใยที่เชื่อมต่อกัน จากสมัยโบราณ จนถึงปัจจุบัน เมื่อพูดถึงพญานาคว่ากันว่า ใครที่มีอดีตชาติเป็นพญานาค หรือเคยเกี่ยวพันกับพญานาค จะสามารถสื่อสารกันได้ ซึ่งมันก็ไปพ้อง กับสิ่งที่หลวงปู่มหาศิลา ได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า ลูกหลานเทวดา ลูกหลานพญานาค จะมาช่วยกันสืบต่อพระพุทธศาสนา ซึ่งที่ธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ก็มีองค์พญานาคสององค์ ไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหา ได้กราบขอพรอีกด้วย เมื่อกล่าวมาถึงจุดนี้ ท่านผู้ฟังก็คงพอจะทราบถึงบุญญาณบารมี การหยั่งรู้อดีต อนาคต ของหลวงปู่มหาศิลา กระผม อยากให้ทุกท่าน มีโอกาสไปกราบท่านสักครั้งในชีวิต เพื่อความเป็นสิริมงคล สุดท้ายนี้ ผมขอให้เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัย พลิกชีวิตจากร้าย กลายเป็นดี มีอยู่มีกิน ทุกท่านเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะอะอุนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทัง ประมุจจะสุ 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 สาธุ สาธุ สาธุ